คำป่าวประกาศการรักษาเยียวยา 18 วันนี้เป็นวันที่ดียอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้เป็นสุดที่รักของพระเจ้าองค์ผู้สูงสุดในสวรรค์ ฉันเต็มเปี่ยมด้วยพลังและฤทธิเดชอันมหันต์ของพระเจ้า ฉันเต็มเปี่ยมด้วยความปิติยินดี ฉันเต็มเปี่ยมด้วยพลัง ความแข็งแรง และความเข้มแข็งที่มาจากพระเจ้า ฉันเรียกสิ่งที่ยังไม่มีเหล่านั้นให้เกิดขึ้นมาราวกับว่าสิ่งเหล่านั้นมีอยู่จริงได้ ความเชื่อของฉันเกิดผลเป็นจริง เพราะฉันรับรู้ในทุกสิ่งที่ดีๆ ที่ฉันมีอยู่ข้างในจิตวิญญาณของฉัน ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ ฉันรับรู้ว่าฉันมีความชื่นชมยินดี ฉันรับรู้ว่าฉันมีสันติสุข ฉันรับรู้ว่าฉันมีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่กำลังทำงานอยู่ในตัวฉันขณะนี้ ฉันรับรู้ว่าฉันร่ำรวยและมั่งคั่งในขณะนี้ ฉันรับรู้ว่าฉันเป็นเมล็ดพันธุ์ของอับราฮัม ฉันรับรู้ว่าพระวิญญาณองค์เดียวกันกับที่ได้ชุบชีวิตให้พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมาจากความตายทรงสถิตอยู่ในตัวฉัน ฉันรับรู้ว่าฉันไม่ขาดสิ่งใดๆเลย และฉันมีเพียงพอทุกประการในทุกสารพัดสิ่ง ฮาเลลูยา แผนการทุกอย่างของศัตรูได้ถูกทำลายให้เป็นโมฆะในชีวิตของฉันหมดแล้ว วิญญาณแห่งความตายอยู่ไกลแสนไกลจากตัวฉัน และจากทุกคนในครัวเรือนของฉัน ฉันจะมีชีวิตอยู่และไม่ตาย ฉันมีชีวิตใหม่ที่บริสุทธิ์อยู่ในพระเจ้า และฉันมีชีวิตอยู่เพื่อจะบรรลุพระประสงค์ แผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับฉัน หัวใจของฉันกำลังทำงานเป็นปกติด้วยความสมบูรณ์แบบทุกประการในพระนามพระเยซูคริสต์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ระบบการย่อยอาหารของฉันกำลังทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ดีเยี่ยม ปราศจากภาวะกรดไหลย้อน และแผลหรือการอักเสบใดๆ ทุกข้อต่อในกระดูกไขสันหลังของฉันเรียงตัวกันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง และกระดูกไขสันหลังของฉันแข็งแรงเป็นปกติ และมีสุขภาพดีทุกประการ ดวงตาของฉันมองเห็นได้อย่างชัดเจน หูของฉันสามารถฟังเสียงได้เป็นปกติดี ในพระนามพระเยซูคริสต์ ไม่มีโรคหรืออาการภูมิแพ้ใดๆในที่นี้ ฉันแข็งแรงดี ฉันเต็มเปี่ยมด้วยชีวิต ฉันเป็นผู้เป็นที่รัก ฉันมีเสรีภาพในองค์พระเยซูคริสต์ ฉันได้รับความอัศจรรย์ตลอดเวลา มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นในทุกหนทุกแห่ง การอัศจรรย์กำลังเกิดขึ้นกับฉันเดี๋ยวนี้ พระวจนะของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในตัวฉันเดี๋ยวนี้ พระวจนะของพระเจ้ากำลังสร้างสรรค์ผลลัพธ์ต่างๆ ที่ให้ชีวิตแก่ชีวิตของฉันเดี๋ยวนี้ ฉันถูกเหนี่ยวนำหรือกระตุ้นด้วยพลังฤทธิ์อำนาจของระเบิดไดนาไมต์ของพระเยซูคริสต์ที่ยากเกินกว่าใครจะต้านทานได้ ฉันเป็นบุคคลอันตราย ฉันเป็นบุคคลที่อันตรายมาก ที่เมื่อเวลาฉันวางมือบนคนป่วย พวกเขาก็หายโรค ฉันเป็นบุคคลที่อันตรายมากเหลือเกิน ไม่ว่าฉันวางมือบนสิ่งใด สิ่งนั้นก็มีความเจริญรุ่งเรือง และมีความมั่งคั่งเกิดขึ้น ฉันอันตรายมากเสียเหลือเกิน เพราะไม่ว่าฉันจะพูดอะไรออกไป ทุกอย่างก็จะเกิดเป็นจริงตามคำพูดของฉันทุกประการ ฉันพูดสิ่งใด สิ่งนั้นก็มีชีวิตเกิดขึ้น ฉันกำลังเป็นต้นเหตุของการเปลี่ยนแปลง ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทุกแห่งที่ฉันไป ฉันเป็นผู้มีชัยชนะ ฉันเป็นเบอร์หนึ่ง ฉันได้ประสานเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา ฉันถูกยอมรับให้เข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า ฉันขาวดุจหิมะ ฉันเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ฉันไม่ถูกกล่าวโทษให้รู้สึกผิด ฉันไม่เจ็บป่วย ฉันไม่รู้สึกซึมเศร้า ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับว่าฉันเจ็บป่วยหรือขลาดกลัว ความขลาดกลัวเอ๋ย เจ้าไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ เพราะฉันเป็นที่รักในทุกที่และทุกแห่งที่ฉันไป ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับความรู้สึกวิตกกังวล ฉันได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้ว ที่จะรักผู้อื่น ที่จะรักตัวเอง และที่จะรักพระเจ้าด้วยทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันมีความอดทนสูงมาก ฉันได้รับการสร้างสรรค์ให้มีความสมบูรณ์แบบจากพระเจ้า ฉันสามารถทำได้ทุกสิ่ง และสามารถทำสิ่งใดก็ได้ โดยองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงให้กำลังแก่ฉัน ฉันสามารถนอนหลับและรับประทานอาหารได้เป็นปกติดี ฉันเป็นที่รักในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ฮาเลลูยา